ตอนนี้นะครับทดสอบกล่อง ECU Jeep XJ 2.5 นะครับ กล่องเบอร์ 175 นะครับ บิดกุญแจ on นะครับ ได้ยินเสียงปั๊มติ๊กนะครับ แต่ไฟ check engine ไม่ขึ้นนะครับ กล่องไม่ทำงานนะครับ ก็คือกล่องช็อตนะครับ กล่องเบอร์ 175 นะครับ ของ Jeep XJ 2.5 นะครับ เสียงปั๊มติ๊กจะช็อต นะครับ ก็คือมันช็อตลงกาวนะครับคำว่าช็อตของผมคือช็อตลงกาวทำงานตลอดบีนะครับ ตัวที่จะสั่งกาวคือมันมาจากกล่อง ECU นะครับ กล่อง ECU สั่งกาวมาให้ช็อต ให้ลงกาว นะครับ แต่ มันไม่สามารถควบคุมได้ก็คือไฟ check engine มันไม่ขึ้น นะครับ จึงทำให้รีเลย์ไม่ทำงานนะครับรีเลย์ที่อยู่ฝั่งกล่องฟิวส์เนี่ยไม่ทำงาน นะครับ มันก็เลยทำให้มีเสียงปั๊มติ๊กค้าง นะครับ สุดท้ายมันก็คือสตาร์ทไม่ติด นะครับ เดี๋ยวเราลองแกะกล่องแก้ไขดูนะครับ ตอนนี้นะครับเปิดกล่อง ECU Jeep XJ 2.5 นะครับ เบอร์ 175 ภายนอกกล่องไม่เคยแกะนะครับ สภาพสวย อายุก็น่าจะได้แล้ว นะครับ มาดูภายใน ดูไม่จืดนะครับ เพราะว่า capacitor หมดชั่วโมง นะครับ มี กรดไหลออกมาแล้วนะครับ ก็คือ ทำให้วงจรเนี่ยช็อตนะครับ แบบนี้สตาร์ทยากลากยาว ตอนนี้ไม่ติดแล้วนะครับปั๊มติ๊ก ลงกาวนะครับทำงานตลอดเวลานะครับ โปรแกรมในกล่องสั่งงานไม่ได้ เพราะว่า capacitor ตัวนี้มัน จะเป็นตัวกรองเรื่องของกระแสนะครับ ก็เดี๋ยวเราซ่อมวงจรภาคนี้กันนะครับ ตามสูตรนะครับ เราก็ค่อยมาลุ้นกันว่า กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมไหมนะครับ วงจรเสียหาย เยอะมากนะครับ เดี๋ยวจัดการเลยครับโปรดติดตามครับ ทดสอบกล่อง Jeep XJ 175 นะครับ หลังจากที่เราซ่อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบิดกุญแจ on นะครับ สตาร์ทกับเครื่องรถ 4,000 นะครับ เป็นแก๊สมิกเซอร์นะครับ สตาร์ทติดเดี๋ยวจะสลับเป็นแก๊สนะครับ บิดกุญแจ on นะครับ ไฟ check engine ขึ้นแล้ว นะครับ เดี๋ยวต้องขอ stop คลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปจะเป็นคลิปสตาร์ทให้นะครับ ทดสอบกล่อง Jeep XJ 2.5 ให้นะครับ สตาร์ทกับเครื่อง 4,000 นะครับ แล้วก็สับเป็นแก๊สมิกเซอร์นะครับ ตอนนี้สับเป็นแก๊สแล้วนะครับ รถผมเป็นแก๊สมิกเซอร์นะครับ สามารถสตาร์ทได้กับกล่องเครื่อง 2.5 เครื่อง 4 สูบนะครับ เปิดแอร์นะครับ แอร์ทำงานปกติ อัตราเร่งนะครับ อัตราเร่งปกตินะครับ ตอนนี้เป็นแก๊สมิกเซอร์นะครับ ระบบการชาร์จปกตินะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าเครื่องกันนะครับ แก๊สมิกเซอร์นะครับ เครื่อง 4,000 นะครับ ตอนนี้สับเป็นแก๊สแล้ว กล่องคุณสินชัยนะครับ เบอร์ 175 นะครับ ตัวนี้ในส่วนที่เราซ่อมไปนะครับ ตอนนี้กล่องใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ